Hi, my student. Let's meet Teacher Sompong Noitung, who is responsible for teaching you English for Secondary 3 ก็สวัสดีนักเรียนเนาะ พบกับคุณครูสมพงษ์เนาะ ผู้สอนภาษาอังกฤษม.3 เนาะ เรียนก็ <coughs> มาดูกันเลยลูกวันนี้นะ Take a look at our goal, aim or objectives เนาะวันนี้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับ argument นะ argument แปลว่าข้อโต้แย้งหรือว่าการโต้แย้งกัน การโต้แย้งกันเถียงกันนะเนาะหรือว่า เหตุผลนะ มันมีสองนัยยะเนี่ยต้องดูดีๆ ถ้าบอก start argument ก็เริ่มที่จะโต้แย้งกันเนาะ get into argument ก็ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการ โต้แย้งกันนะถกเถียงกัน settle แปลยุติ การเถียงกันเนอะ lose แปลว่าแพ้กันถกเถียงกัน listen to แปลว่าฟังเนอะฟังเหตุผลนะจะฟังหรือฟังเหตุผลฟังข้อโต้แย้งที่เขาโต้มาพวกนี้เนาะอาจจะมีเหตุผลอยู่ด้วย อันที่หนึ่ง start เนี่ยดูคำว่า start นะ Jane is very argumentative, so if she try to start an argument with you, it's best to just ignore her and walk away เนอะเป็นคำว่าเจนนะ เจนเนี่ย argumentative เป็นคนที่ช่าง โต้แย้ง ช่างเถียงอะไรพวกนี้เนาะหมายถึงว่า เก่งในเรื่อง โต้แย้งอะนะ so ถ้า คุณพยายาม ถ้าหล่อนพยายามที่จะ เริ่มข้อโต้แย้งกับคุณเนี่ยนะวิธีที่ดีที่สุดก็คือ best เนอะ best แปลว่าดีที่สุดนะ ignore แปลว่าอย่าใส่ใจหล่อนแล้วก็เดินไปเลยเนี่ยหนู อย่าพูดก็พูดไปเอามาไม่ฟังละ อย่ามีปัญหาเนี่ยหนู อ่ะต่อไปอันที่สอง get into แปลว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับบางสิ่งบางอย่างนะ We get into a terrible argument over who was responsible for the accident and I'm afraid we are not on the speaking terms anymore หนู พวกเราเนี่ย get into แปลว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับการ โต้แย้งกันเนาะถกเถียงกันแบบterrible รุนแรงเลยเนาะแย่ๆเลยนะ ว่าใครจะรับผิดชอบเนาะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น แล้วก็ฉันก็เกรงว่าพวกเราจะไม่พูดกันอีกต่อไปเลยนะ not on speaking term แปลว่า พูดคุยกันเนาะ not ก็คือจะไม่พูดคุยกันอีกแล้วหมายถึงว่า ก็คือไม่ถูกกันเลยไม่คุยกันไปเลยลูก อ่ะอันที่สามนะ Settle แปลยุติเนาะ I'm fed up arguing about money day after day. Let's settle this argument once and for all. I agree. Let's put an end to it right now เนอะ Fed up มันจะเบื่อเนอะเบื่อที่จะต้องมาเถียงกันโต้แย้งกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยนะ วันแล้ววันเล่าเนี่ยเนาะ Let's settle แปลว่ายุติเรื่องนี้กันนะเรื่องข้อถกเถียงเรื่องเงินนะ once and for all ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ เออฉันเห็นด้วยนะ ก็ put an end ก็คือหยุดมันตอนนี้เลยเนาะก็คือยุติมันตอนนี้เลย โอเค ต่อไปเป็น lose แปลว่าแพ้นะ Nobody likes to lose an argument. We all want to win, but you know the old saying, win with the argument and lose a friend เนอะ lose a friend เนอะไม่มีใครที่ชอบที่จะแพ้เนอะแพ้เกี่ยวกับการเถียงกันนะ We ทุกคนอะ want to win เนอะต้องการจะชนะหมด แต่ you know the old saying มันก็มีสุภาษิตเก่าๆพูดด้วยนะ win argument ถ้าเราชนะการเถียงกัน and lose friend เนาะและก็เราก็จะถ้าเราชนะแล้วเราก็จะเสียเพื่อนไปด้วยเนาะก็คือ เพื่อนก็จะไม่คุยกับเราเลยเนาะถ้าไปว่าเขาผิดเขาผิดเลยก็อะไรให้เขายอมรับว่าเป็นผู้แพ้ I think it's important to listen to แปลฟัง look both sides of an argument before deciding what are they what you think yourself นะเนาะฉันคิดว่ามันมีความจำเป็นนะที่ต้องฟัง both sides of argument ข้อโต้แย้งของทั้งสองฝ่ายหรือเหตุผลทั้งสองฝ่ายก่อนที่เราจะตัดสินใจ what are you think yourself no สิ่งที่คุณคิด what you think yourself เกี่ยวกับคุณตัวคุณเองตัวของคุณเองเลยนะ ก็ต้องฟังก่อนเนาะว่าเราจะตัดสินใจยังไงเนาะต้องโอเค in brief ไงเนาะมีอะไรบ้าง start แปลว่าเริ่มนะ get into ว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับข้อโต้แย้งนะ settle ไปยุติข้อโต้แย้งข้อถกเถียงกันอะไรพวกเนี้ยข้อเถียงนะลูกข้อถกเถียงกัน lose แปลว่าแพ้ในการถกเถียง listen to แปลว่าฟังข้อเถียงมาหรือว่าฟังเหตุผลก่อนอะไรพวกนี้เนาะโอเค that is all เนาะ for my teaching today. I hope you get out of my teaching and make and takes advantage of my teaching เนาะหวังว่านักเรียนจะได้รับประโยชน์แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เนาะโอเค that is all for my teaching today. It's time to say goodbye. Bye, my student.